สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเพื่อนๆไปชมการเล่นของไทย ไม่ทราบว่ายังจำกันได้ไหมครับ การละเล่นของไทยมีหลายอย่างครับ ตัวอย่างเช่น มอญซ่อนผ้า ลิลีข้าวสาร เดินกะลา เล่นว่าว งูกินหาง หมากเก็บ หมากก้านกล้วย กระโดดเชือก เมื่อพร้อมแล้ว เรามาชมการละเล่นอย่างแรกกันเลยครับ กระโดดเชือก อุปกรณ์และวิธีการเล่น เป็นการเล่นที่หัดให้ผู้เล่นใช้กำลังแขน กำลังขา เป็นคนตาไวและคล่องแคล่ว เครื่องใช้ในการเล่นคือเชือก เส้นหนึ่งขนาดโตเท่าปลายนิ้วก้อย ถ้ากระโดดมากคนด้วยกัน ต้องยาวประมาณ สี่ถึงห้า วา วิธีเล่น วิธีที่หนึ่ง สำหรับผู้เล่นคนเดียว ให้ผู้เล่นถือเชือกด้วยมือสองข้าง งอศอกเล็กน้อย ให้กลางเชือกห้อยอยู่ข้างหลัง แล้วแกว่งเชือกให้ลุกขึ้นทุกที จนแทบแลไม่เห็นเส้นเชือกจึงจะสนุกครับ วิธีที่สอง วิธีนี้ต้องใช้เชือกยาวสักหน่อย ให้ผู้เล่นสองคนจับปลายเชือกด้วยสองมือ เชือกจะแกว่งลงพื้นข้างหนึ่ง และขึ้นอีกข้างหนึ่ง ผู้เล่นนอกนั้นยืนอยู่ห่างๆ ทางด้านที่เชือกลงพื้น พอเห็นเชือกแกว่งดีแล้ว ก็ให้คนวิ่งเข้าไประวังอย่าให้ติดเชือก และยืนระหว่างคนแกว่งเชือกทั้งสอง คอยกระโดดขึ้นเมื่อเชือกฟาดลงเพื่อให้เชือกลอดไป ต้องหมายตาคอยดูให้ดี พอกระโดดได้สักสิบครั้ง ก็วิ่งไปอีกด้านหนึ่ง และคนที่สองจึงวิ่งไปกระโดดบ้าง ให้ผู้เล่นวิ่งทยอยเข้าไปกระโดด เช่นนี้จนครบผู้เล่นทุกคน โอกาสหรือวิธีการเล่นเล่นได้ทุกโอกาสไม่จำกัดเวลาครับ ต่อไปเรามาชมอีกการละเล่นหนึ่งนะครับ มอญซ่อนผ้า อุปกรณ์ ผู้เล่นไม่จำกัดจำนวนคน ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความคึกครื้น เล่นได้ทั้งหญิงและชาย เครื่องเล่นผ้าเช็ดหน้าขนาดใหญ่หนึ่งผืน ไม่ต้องขมวดหรือพันให้เป็นเกลียว เพราะถ้าฟาดถูกผู้ใดจะเจ็บครับ สถานที่เล่นไม่จำกัดความยาว แล้วแต่จำนวนผู้เล่นครับ วิธีเล่น ขั้นที่หนึ่ง ให้ผู้เล่นทั้งหมดจับไม้สั้นไม้ยาว ผู้ที่ได้ไม้สั้นที่สุด ถือผ้าเช็ดหน้าที่เตรียมไว้ออกไปยืนข้างนอก ที่เหลือนอกนั้นนั่งกันเป็นวงกลม หันหน้าเข้าหากันในระยะห่างประมาณหนึ่งศอก เอามือทั้งสองพาดไว้ที่ตักคุยกันหรือร้องเพลงกันก็ได้ครับ
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปโน่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
ขั้นที่สองให้ผู้ที่ถือผ้าบังตัวไว้มิให้ผู้นั่งได้เห็นถนัดแล้วเดินหรือวิ่งรอบๆต้องทำท่าหรือหน้าตาให้สนิทเดินบ้างวิ่งบ้างทำเป็นวางผ้าแต่ก็ไม่วางเพื่อหลอกให้ผู้นั่งเผลอตัว
ซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปโน่นไปนี่
เมื่อเห็นเป็นโอกาสแล้วก็แอบย่องเอาผ้าไว้ข้างหลังผู้นั่งครับเมื่อวางผ้าแล้วควรเดินหรือวิ่งให้เร็วต่อไปเพื่อกลับถึงที่เดิมโดยมิให้ผู้นั้นต้องรู้ตัวครับ ขั้นที่สามถ้าผู้ที่ถูกวางผ้าไว้ข้างหลังรู้สึกตัวเสียก่อนผู้วางผ้ามาถึงก็ต้องรีบฉวยผ้าวิ่งมานั่งแทนที่ของตนได้แล้วจึงเดินหาโอกาสวางผ้าไว้ข้างหลังผู้หนึ่งผู้ใดต่อไปครับแต่ถ้าถูกวางข้างหลังไม่รู้สึกตัวจนผู้ที่วางวิ่งมาถึงก็หยิบผ้าที่วางไว้นั้นฟาดถูกหลังผู้นั่งครับข้อระวังในการเล่นครับ ผู้นั่งทุกคนจะหันหน้าไปดูข้างหลังไม่ได้ถ้าหากสงสัยว่าจะมีผ้าอยู่ข้างหลังของตนหรือไม่นั้นให้เอามือกำดูเท่านั้นนะครับ โอกาสหรือเวลาเล่น เล่นในยามว่างครับคุณค่าและแนวคิดสาระนะครับเพื่อหัดให้ผู้เล่นเป็นคนมีไหวพริบว่องไวเพื่อให้ผู้เล่นเป็นคนที่มีไหวพริบรู้จักสังเกตการณ์ครับหมากเก็บ อุปกรณ์และวิธีการเล่น อุปกรณ์การเล่นก้อนหินขนาดเล็กจำนวนห้าก้อนครับ วิธีการเล่นเป็นการละเล่นประเภทโยนรับซึ่งต้องอาศัยทักษะความแม่นยำ โดยโยนเองและรับเอง เวลาเล่นมักจะนั่งเล่นเป็นวงจำนวนหลายคนโดยผู้เล่นตกลงกันว่าจะเล่นกันอย่างไรส่วนใหญ่นิยมเล่นกันในหมู่เด็กๆนะครับหมากหนึ่งโยนก้อนหินหนึ่งก้อนแล้วเก็บอีกสี่ก้อนที่เหลือทีละก้อนหมากสองโยนก้อนหินหนึ่งก้อนแล้วเก็บอีกสี่ก้อนที่เหลือทีละสองก้อนครับหมากสามโยนก้อนหินหนึ่งก้อนแล้วเก็บอีกสี่ก้อนที่เหลือโดยแบ่งเก็บสองครั้งครั้งแรกเก็บสามก้อน ครั้งที่สองหนึ่งก้อนหรือจะสลับกันก็ได้นะครับหมากสี่โยนก้อนหินหนึ่งก้อนแล้วเก็บรวบอีกสี่ก้อนที่เหลือทั้งหมดเพียงครั้งเดียวนะครับ หมากห้าหงายฝ่ามือออกเอาก้อนหินทั้งห้าก้อนไว้ในฝ่ามือโยนก้อนหินขึ้นและพลิกขวามือคว่ำลงอย่างรวดเร็วใช้หลังมือรับก้อนหินซึ่งอาจร่วงลงไปบ้างโยนก้อนหินอีกครั้งและพลิกมือใช้ฝ่ามือรับเหลือก้อนหินไว้ในมือเท่านั้นนะครับโอกาสที่เล่นนิยมเล่นในเวลาว่างคุณค่าในการเล่นนะครับส่งเสริมพัฒนาการเล่นทั้งร่างกายอารมณ์สังคม สติปัญญาผู้เล่นจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินอารมณ์เบิกบานแจ่มใสการเล่นเป็นกลุ่มช่วยให้รู้จักการปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆรู้จักการผ่อนปรนการอดทนอดกลั้นการควบคุมอารมณ์ส่งเสริมความสามัคคีความรักความผูกพันในหมู่เพื่อนฝูงตลอดจนทักษะการใช้มือใช้นิ้วการสังเกตการใช้สายตาไหวพริบและการคำนวณครับต่อไปเรามาดูการละเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับเดินกะลาจำนวนผู้เล่น หนึ่งถึงสอง คนขึ้นไปอุปกรณ์นะครับกะลาเจาะรูสองข้างต่อคนพร้อมเชือกความยาวประมาณจากพื้นถึงหน้าอกเชือกใช้สองเส้นนะครับวิธีการเล่น ให้นำกะลามะพร้าวมาผ่าครึ่งจะได้ทั้งสองข้างสำหรับผู้เล่นหนึ่งคนเจาะรูแต่ละข้างจากนั้นให้นำเชือกมาร้อยผูกปลายไว้ ผู้เล่นจะเริ่มเล่นโดยการเอากะลาผูกเชือกมาใช้แทนรองเท้าใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้หนีบไว้กำหนดเส้นเริ่มเล่นและเส้นชัยถ้าผู้เล่นคนไหนสามารถเดินกะลาถึงเส้นชัยก่อนจะเป็นฝ่ายชนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูการละเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขี่ม้าก้านกล้วย จำนวนผู้เล่นตั้งแต่สองคนขึ้นไป อุปกรณ์ ก้านกล้วย และเชือกครับ วิธีการเล่นให้ตัดก้านกล้วยมาทำเป็นรูปม้า ด้านบนหักพับเป็นหัวม้า ตอนปลายเหลือใบกล้วยเล็กน้อยเพื่อสำหรับทำเป็นหาง จากนั้นใช้เชือก ผูกก้านกล้วยส่วนหัวและหาง ให้ผู้เล่นขี่คร่อมก้านกล้วย สะพายเชือก และวิ่งควบเป็นม้า โดยมีการกำหนดจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดครับ การแข่งขันจะแข่งขันกันระหว่างผู้เล่นด้วยกัน ใครถึงเส้นชัยก่อนเป็นฝ่ายชนะครับ ลีลีข้าวสาร จำนวนผู้เล่นไม่จำกัดจำนวนผู้เล่น วิธีเล่นนะครับ จับไม้สั้นไม้ยาว ให้ผู้เล่นสองคนยื่นเอามือประสานกันเหนือศีรษะ เป็นรูปโค้ง คนอื่นๆเกาะไหล่กัน ลอดใต้โค้งกันไปเรื่อยๆ คนที่เป็นประตูจะร้องเพลงประกอบเวลา แถวลอด